สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER ก็วันนี้ก็อยู่ในเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมก็จะมีตัวละครตัวเดียวนะครับผมถ้าไม่ว่าอะไรก็เดี๋ยวผมจะเข้าในตัวเกม อ่ะรอสักครู่ น่าจะไม่มีอะไรนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นทันจิโร่นะครับผมจากซีรีส์ของดาบพิฆาตอสูรนะครับผม อ่ะ มารับเป้าหมายหรือภารกิจแล้วนะครับผมว่าอาจจะ เจอที่ไหนครับผมไม่รู้ยังไม่เข้าใจเลยครับผมอ่ะ แต่ว่าผมต้องหาไอ้พวก ไอ้ปีศาจของเฮ้ยตรงนั้นนี่ มีจุดด้วยนะครับผม ไหนกดที่กันหมัดดิ โอ้มีธาตุดาบด้วยโอ้ my god ดี ก็ไม่มีอะไรนะครับผมมาช่างมันเถอะ มาเลย ต้องมีการเกี้ยนตัวด้วยอะไรส่งมาเรา วาย วาย ที ดี ซี น่าจะเป็นเกม พับ จี ของ วาย ที ดี ซี นะครับก็ไม่อยากให้มันจะเกิดขึ้นนะครับผม อ่ะ เริ่มไปครับผม นี่ เริ่มเข้าไปนะผมเริ่มเข้าไป อือหือ เฮ้ยเจอแล้วจะได้อสูรอสูรมาเลยมาดิมาดิมาดินี่ข้าพเจ้าที่ไม่โอ้โหมีข้าพเจ้าด้วยโอ้ my god นี่ไงทันจิโร่นะครับผมเป็นเขาเป็นตัวพระเอกนะครับผมนี่ต้องอย่างนี้สิครับ อันนี้ครับ มันจะเหลือที่สองนะครับผมมา มีการกระโดดได้นะครับผมโอ้ my god เยี่ยมมากนะครับคุณผู้ชมผมไม่อยากไม่เคยเล่นเกมดาบพิฆาตอสูรกับดูซีรีส์นะครับผมผมไม่เคยดูดาบพิฆาตอสูรเลยของ ที่ตัวพระเอกเขาเป็นทันจิโร่นะครับผมนี่ แต่ว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็จะให้เล่น ให้มันกี่ทีก็ไม่กี่ทีนะครับผม อาจจะอยู่ที่หมู่บ้านนะครับ ถ้ามีอะไรเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับผม อยู่ไหนวะอาจจะอยู่ที่หมู่บ้านเฮ้ย ตัวข้างบนนี่ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยลงมา เฮ้ยลงมามาดิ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 นี่แน่ข้าไม่ตายไปเลยโอ้โหไม่รอด เลือดร้อยมากไปเลย วัดทำไมมันตอนกลางคืนวันนี้เนี่ย อ๋อถ้ามีอะไรเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับผม มาเลย มาดิอือหืออย่าให้ฉันรู้นะ แต่ว่าอาสูรนั่นมันจะมาที่นี่ไม่รู้มันจะอยู่แถวไหน เฮ้ยอยู่ตรงนั้นเอง หรือว่าจะอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชม อ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นนี่เอง อาจจะไม่ค่อยจะเกิดขึ้นนะครับผม วัดที่ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรตัวใหญ่มากนี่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 อะไรตัวใหญ่มากโอ้ my god ลงก่อนลงก่อนก่อนลงก่อนนี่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 ไม่อะไรโลกไอ้สัตว์ประหลาดนี่ไอ้กวนตีนฮะฮะเฮ้ยทำไมถึงมืดจังนี่นี่นี่แน่โอ้ยขอเล่นสามทีก็พอนะผม เฮ้ยเหนื่อยจังเลยครับผม ไว้ครับก็เป็นไงบ้างครับกับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ